3ความเชื่อผิดๆที่ฉุดรั้งชีวิตไม่ให้โตใน TikTok ขี้แพง กราบสวัสดีครับผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok มาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับเด้ออ่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะฮะภาพชัดเสียงชัดไหมฮะสวัสดีพี่มาศฮะทักทายทุกคนนะฮะ สวัสดีค่ะพี่มาศครับผม เสียงชัดบอเสียงชัดบอภาพชัดบอ รู้สึกว่าจะปวดหัวนะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นไข้หรือเปล่า ไม่เป็นดอกนะฮะ โอเคมาฝากแชร์ครับวันนี้เขาเนื้อหาเร็วเพราะว่า late มาโดนแล้ว late มาโดนแล้ว สวัสดีพี่วี2520มาแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมอยู่ครับครูอาพี่ข้าวมาแล้วพี่ก้าวมาแล้วนะฮะรออยู่จ้าโอเคครับสวัสดีน้องตองนะฮะไข้ใจปะคะ <laughs> ใจเย็นเป็นไข่บัดหูซึกว่าปวดหัวนิดหนึ่ง แต่ก็มานะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไปprivate coaching นักเรียนเรื่อง TikTok นี่แหละนะฮะสวัสดีพี่จุ๋มมาแล้วนะฮะสวัสดีพี่จุ๋มมาแล้วนะฮะโอเคมาภาพชัดเสียงชัดเนาะ ตอนแรกคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมาไหมวันนี้นะฮะก็รู้สึกปวดหัวอยู่นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะฮะเต็มที่กับการสอนอยากจะมาเจอทุกคนคือว่าบ่เห็นครูกำลังมานะฮะไปสอนนักเรียน TikTok VIP นะครับมื้อนี้สอนตั้งแต่บ่าย 3ฮอด3 ทุ่มกว่า พอ3 ทุ่มกว่าเต็มทีในการสอนนะฮะอ่ะมาแล้วฝากแชร์เลยนะฮะภาพชัดเสียงชัดรอด้วยค่ะขอบคุณหลายๆฮะอ่ะมาใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะฮะวันนี้จะเข้าเนื้อหาเร็วพินนี้จบ อีก2 นาทีก็คือเริ่มเลย เบายังครับคู่ ยังคือเบาครับ อะไรคือเบาครับพี่ก้าว รู้สึกว่าจะปวดหัวแต่ก็โอเคอยากมาเจอทุกคนนะ สวัสดีครับพี่ธีรพรสวัสดีพี่อลิสนะฮะสวัสดีครูรอสวัสดีพี่พรนำนะครับเด้อนะครับ มาแล้วพี่กรณ์มาแล้วนะครับมาสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกคนใน TikTok ไม่ได้ไลฟ์1 วันเหมือนมันไม่ได้ไลฟ์เป็นอาทิตย์เลยทุกคน สวัสดีครับครูสวัสดีพี่เบบายไลฟ์สดเป็นแล้วค่ะเยี่ยมเลยฮะพี่อลิสฮะสวัสดีครับพี่แพรมาแล้วสู้ๆนะครับขอบคุณหลายๆฮะ แต่กำลังใจเต็ม 100% นะฮะสวัสดี user สวัสดีครูปวดหัวป่ะครับแม่นมีอาการมึนหัวนิดหนึ่งนะฮะ สวัสดีจ้าแม่ปุ๋ยมาแล้วสวัสดีพี่พัฒน์ฮะ นะฮะสวัสดีพี่น้ำพึ่งนะฮะเพราะว่าที่อุบลฝนตกนะทุกคน รู้สึกมึนหัวนิดหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะมากๆโอ้สุดยอดเลยครับพี่ฤทธิ์ยินดีน้ำครับผมยินดีน้ำกับพี่ชิว่าพี่นะฮะพี่ชิ มาแล้วจ้าแช่แล้วขอบคุณหลายๆสวัสดีพี่ KA ฟ้า00นะครับ อ่ะอีก1 นาทีสอนเลยแม่ปุ้ยกับเจ็บข้อขอบคุณหลายๆครับแม่นะฮะขอบคุณหลายๆฮะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับเท่มากๆขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะมา เข้าเนื้อหาเร็วเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะเกียงเบอร์หน่อยสวัสดีครับพี่โดมนะครับขอบคุณที่บังคับให้ไลฟ์สดแมนครับต้องไปไลฟ์สดเดย์สวัสดีพี่โดมฮะทุกคนต้องไปไลฟ์สดนะทุกคนใครที่ยังไม่ไลฟ์สด สีทรงๆจะเป็นหวัดนะฮะ <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ศรีมหาเฮงสวัสดีครับอ่ะ เริ่มเลยนะครับคนมาที่หลังก็จะได้ตามทีหลังสวัสดีครับ วันนี้พูดมากเกินไลฟ์สดหลายรอบเกินอ๋อโอเคแม่ครับพรนะครับเด้อสวัสดีครับพี่ยอดครับผมนะฮะวันไหนไม่ได้เจอครูเหมือนผมขาดอะไรไป <laughs> ขอบคุณพี่เก่าได้หลายครับผมสวัสดีครับพี่ซิม364นะครับวันนี้ขึ้นสไลด์แรกเลย ขึ้นสไลด์เร็วนะทุกคน เปิดหัวเหมือนกันแนะนำให้ไลค์ค่ะใช่จัดไปครับสวัสดีครับพี่หน่อยฮะ3ความเชื่อผิดๆทุกคนพิมพ์มา ทุกคนพิมพ์มา ที่ฉุดรั้งชีวิตไม่ให้โตใน TikTok บอกแล้วเข้าเนื้อหาเร็ว เอาแต่40คนเลย เบิงไปน้ำสวัสดีพี่ฟ้าฮะเบิงไปน้ำแช่ไปน้ำหนึ่งครับพิมพ์มาอยากไล่แต่ผู้ติดตามแค่116 15คนมาห้องนี้สมือนะครับเด้อเดี๋ยวจะได้ผู้ติดตามหลายสวัสดีพี่นางนะฮะ คุณเคยได้ยินไหมความเชื่อเนี้ยอย่ามีความทะเยอทะยาน สวัสดีครับพี่สีมาแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่มัง คอยคอไปน้ำสวัสดีครับคนใหม่สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับความมาพูดจัดไปพิมพ์มาฮะอย่ามีความทะเยอทะยาน มันเป็นความเชื่อที่แบบ มันใช้ไม่ได้กับยุค TikTok ทุกคน สวัสดีครับ บอกเลยวันนี้เข้าเนื้อหาเร็ว วันนี้อาจจะได้ลงก่อน5 ทุ่มนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกปวดหัว สวัสดีครับพี่นูริยะขอบคุณตาบงหาจารย์ครับ สวัสดีครับครูพี่ๆทุกคนสวัสดีท็อฟฟี่นะฮะเอาแชร์ไปรีบแชร์เลย เดี๋ยวสิว่าเอามาหาทุ่มสวัสดีครับพี่สมไหมมาหาทุ่มก็เป็นคู่อินดี้สิวะ อย่ามีความทะเยอทะยาน เป็นความเชื่อที่ฉุดโคตรจะฉุดรั้งไม่ให้เราโตใน TikTok แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคืออะไร จงมีความทะเยอทะยาน พิมพ์มาฮะจงมีความทะเยอทะยานมากพอ ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำ TikTok ขอบคุณซาไทยจากพี่มาครับ ถ้าคุณไม่มีความทะเยอทะยานถ้าคุณไม่อยากก้าวหน้าถ้าคุณไม่โต คุณไม่มีทางโตใน TikTok โอเคสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีคนใหม่ด้วยนะฮะ หายไปนะครับครูผมกำลังใจขอคุณหลายๆครับพี่เก้า การที่อย่ามีความทะเยอทะยานมันใช้ได้กับยุคก่อนฮะแต่ยุค TikTok ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว มันอาจจะแบบสมัยก่อนในเวลาสมัยแบบสงครามโลกหรือว่าสมัยโบราณเนาะสวัสดีครับคุณวิดีสวัสดีฮะ คนที่มีความทะเยอทะยานอาจจะถูกมองว่าหรือที่อยู่ใน สังคมอะไรอะ สังคมอะงานประจำหรือว่าอะไรหลายอย่างที่เราเคยได้ยินผู้ใหญ่บอกว่าลูกอย่ามีความทะเยอทะยานสวัสดีพี่อูซี่ฮะอย่ามีความทะเยอทะยานเด้ออย่าเก่งอย่าเก่ง ผมบอก ถ้าคุณเอามาใช้กับยุคนี้คุณจะไม่มีทางโตนะ สวัสดีครับทุกคนฮะแล้วอัจฉริยะทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแล้วมีแต่ความพยายามทั้งนั้น อย่างเช่นสตีฟจ็อบส์เนี่ยสตีฟจ็อบส์บอกไว้เลย จงกระหายใคร่รู้เอ้ยไม่ใช่ละจงทำตัวหิวตลอดเวลาน้ำบักนาวครับครูแมนอีกเตรียมมาแล้วครับน้ำบักนาวสวัสดีครับพี่แตนสวัสดีครับพี่พอลล่า สตีฟจ็อบส์บอกไว้เลยว่า คุณจงเป็นคนที่มีความหิวสวัสดีครับพี่เปรมมีความกระหายอยู่ตลอดเวลา เอาจริงคุณจะเชื่อสตีฟจ็อบส์หรือคุณจะเชื่อคนที่อยู่รอบข้างตัวที่คุณบอกว่าอย่ามีความทะเยอทะยานเด้อบักลา เมียน สวัสดีจ้าพี่โจสวัสดีครับพี่เมนี่สวัสดีครับพี่เควินมาแล้ว ข้อหนึ่งฮะวันนี้เข้าเนื้อหาเร็วเลยและจะลงเร็วด้วยยายพิงสวัสดีครับยายพิงฝากแชร์เร็วๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับอาจารย์มาสาหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังครับ มาอะไรก็ฝากแชร์เลยเพราะว่าผมอาจจะลงเร็วกว่านี้สวัสดีทุกคนนะฮะ หนึ่งครับพิมพ์มา สวัสดีครับพี่หนุ่ยฮะจงมีความทะเยอทะยาน และการทำ TikTok คุณต้องมีสิ่งนี้ด้วยถ้าอยากจะโต อยากจะทำหรือไม่มีอารมณ์ทำก็ไม่ทำมันไม่มีทางโต สวัสดีครับพี่ตั๊กครับสวัสดี user 987เนี่ยเพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้เองมันจะช่วยคุณให้โตใน TikTok แบบไวหรือเราอาจจะได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ ใช่บอกว่าอย่าโตอย่าอยากสวัสดีครับพี่ครูวดามาแล้วสวัสดีครับพี่ดีวายนะฮะ อย่ามีความทะเยอทะยานผมบอกว่า เช็คผลลัพธ์เขา คนที่พูดนะเขาไม่ได้สำเร็จทุกคน ถ้าคุณไปเชื่อเขาปั๊บคุณก็จะเป็นแบบเขาอ่ะแล้วเรื่องอะไรสวัสดี user 836นะแล้วเรื่องอะไรสวัสดีน้องตองสวัสดีพี่เก๋ครับแล้วเรื่องอะไรที่เราจะให้ คน ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ มาบอกเราว่าอย่ามีความทะเยอทะยานนะ สวัสดีครับพี่ลุงที่ว่าสวัสดีอ๋อเพิ่งเลิกงานสวัสดีค่ะ user 972สวัสดีค่ะพี่เซียวอะไรนี่อยากรู้อยากเห็นผลลัพธ์แม่นป่ะค่ะใช่ อยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาพี่ก็ลดกันไปมั่งเลยนะไม่เป็นไรครับเรียนรู้เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะครับสวัสดีพี่หมวยฮะ ถ้าเราอยากจะเก่งเราต้องอยากเป็นคนที่แบบพร้อมเรียนรู้ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่แบบก้าวหน้าไปตลอดน่ะก้าวหน้านะไม่ใช่ก้าวหลัง ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้า ผมบอกเลย TikTok อะไรอ่ะไม่ได้กลัวคนเก่งหรอก สวัสดีน้องต้าฮะไม่ได้กลัวคนเก่งแต่กลัวคนที่มีความสม่ำเสมอ ผมบอกลูกศิษย์ทุกคน สวัสดีค่ะพี่นิ่มฮะมาทานอยู่ค่ะขอมาคู่สิบไว้แล้ว รู้ <laughs> สึกปวดหัวจริงเนี่ย ตัวร้อนเลย เพราะว่าวันนี้ไปสอนลูกศิษย์ ตากฝนนิดนึงฝนตกสวัสดีค่ะพี่ N19 นะฮะใช่เข้าไปนะบอกเลยวันนี้จะลงก่อน5 ทุ่ม กลับมาสอนเสร็จก็3 ทุ่มกว่าสอนลูกศิษย์private coaching ตอนนี้รู้สึกมึนหัว วันนี้จะลงก่อน5 ทุ่มนะทุกคนฝากแชร์ด่วนๆด่วนๆ และคนที่บอกว่าอย่ามีความทะเยอทะยานคุณเช็คผลลัพธ์เขาก่อนแค่นี้ก็รู้แล้วสวัสดีครับพี่นูนุ้ยฮะ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับขอบคุณดอกกุหลาบไม่หลายครับเช็คผลลัพธ์เขาแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวัสดีครับพี่ user 75พี่เผลอหลับไปครูดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะสวัสดีพี่เจป๊อปครับอย่าลืมทานยาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับแม่เอาความรู้แป๊บขอบคุณหลายๆครับพี่เล็กครับผมถึงไหนนะครับกำลังข้อหนึ่งน้องต้าสวัสดีค่ะว่าวเก่งชอบการบอกแล้วครับขอบคุณหลายๆครับพี่ขอตัวพักก่อนโอเคขอบคุณครับพี่สวัสดีพี่จันฮะสวัสดีทุกคนนะฮะครูต้องกินอย่าออกขอบคุณครับพี่เควินครับสวัสดีครับพี่บาสวัสดีครับพี่แจ็คคอฟฟี่นะฮะ เช็คผลลัพธ์แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าคนนั้นพูดจริงพูดตามผลลัพธ์ตัวเองหรือเปล่าเราไม่ต้องเชื่อ ดูแลตัวเองก่อนด้วยครูขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับคุณอินสวัสดีพี่พลอย เพราะฉะนั้นพิมพ์มาฮะหนึ่งจงมีความทะเยอทะยานในการทำ TikTok ทุกคนพิมพ์มาแล้วก็แคปจอไปด้วยสวัสดีพี่เอลลี่ขนาดครูปวดหัวยังมาไลฟ์สุดยอดครับใช่เนี่ยทั้งปวดหัวทั้งตัวร้อนมากเลยตอนเนี้ย ฝนตก ทุกคนพิมพ์มาบอกเลยวันนี้จะลงก่อน5 ทุ่มและไม่มีชั่วโมงรับเพื่อนนะอยากจะสอนคืออยากให้ทุกคนได้ อยากให้ทุกคนได้สวัสดีครับพี่งาดำฮะดูแลสุขภาพด้วยนะขอบคุณครับแชร์แล้วขอบคุณหลายๆครับ ผมฟังอยู่จัดไปเป็นห่วงค่ะครูขอบคุณหลายๆฮะสวัสดีครับพี่ทันวารัตน์นะฮะขอบคุณหลายๆฮะ อย่ามีความทะเยอทะยานพิมพ์มา ผมต้มน้ำร้อนไว้อยู่ไม่ต้องห่วง ขอตัวก่อนนะครูได้ครับขอตัวก่อนนอนได้ครับผมต้องทะเยอทะยานครับใช่ ต้องมีความทะเยอทะยานถึงจะทำ TikTok ได้ถึงจะทำ TikTok ประสบความสำเร็จทุกคน คิดหน่อยคู่ค้าขอบคุณครับต่างๆง่วงนอนจัดไปครับผมพี่จันฝันดีชั้นดีครับ ขอบคุณครับแม่ ยังร้อนอยู่ ขึ้นสไลด์ที่2สวัสดีทุกคนนะฮะ ข้อที่2ค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบ แคปจอฮะแคปจอ ใช่ จัดไปครับ ความเชื่อเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกหลายวันก่อนอะไม่มา2ข้อแล้วแป๊บเดียว ค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบ ผมบอกว่าคุณต้องรีบ คุณไม่ต้องค่อยๆทำ สวัสดีพิธีฮะ คุณต้องรีบทำเดี๋ยวนี้รีบด่วนๆยิ่งด่วนยิ่งดี สวัสดีจ้าไอ้สวัสดีครับ ใช่สวัสดีครับพี่บัวศรีสวัสดีครับพี่เมติกา คุณต้องรีบ ผมว่าอุ้ยความเชื่อนี้มันไร้สาระว่ะใช่วัยรุ่นใจร้อนสวัสดีค่ะครูกระแป๋วสวัสดีน้องเคป๊อปนะฮะ วัยรุ่นใจร้อนครับใช่บออีสานสาเมียน เจ้าต้องเฝ้า ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อ มาแล้วข่าวสายครับผมสวัสดีครับล้อมห้องสวัสดีครับคุณพี่พีเจฮะ ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อบ่ต้องเฝ้าโอ้โห แล้วถ้าไม่ฟ้าวตอนนี้คุณจะฟ้าวตอนไหน ถ้าคุณไม่รีบตอนนี้คุณจะรีบตอนไหนครับทุกคน ผมบอกครบพันคุณไปไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ แม่นฟ้าวต้องฟ้าวเฮ็ดครับ สวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณดอกกุหลาบ5เอกจากพี่พีเจฮะ เนี่ยผมก็ต้องรีบไลฟ์ฟาวไลฟ์ขึ้นกัน <laughs> ฟาวไลฟ์ฟาวลง วันนี้จะรีบนอนไวๆ ปวดหัวนิดนึง ค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบผมบอกว่า คุณไม่ต้องค่อยๆทำสวัสดีพี่นูสวัสดีทุกคนพี่ต้นข้าวสวัสดีครับพี่เข็ม คุณต้องรีบทำและต้องรีบให้ไปสวัสดีพี่ชายน้อยสวัสดีทุกคนนะครับฟาวเฮ็ด แมนครับฟาวครับ ผู้ใดมีคนติดตามพันคนฟาวออกมาไล่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับไก่โคพันแล้วพาเยี่ยมครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะฮะ คอนเทนต์น่ะมีเวลาก็ทำมันหน่อยคลิปอะ เต็มที่กับมันหน่อย ไลฟ์สดกลุ่มสวัสดีครับผมสวัสดี5คนใหม่ ไลฟ์สดกดข้างล่างแล้วเลื่อนขวาครับปุ่มบอกสวัสดีพี่แม่นุชครับ แม่นุชแม่มดขอบคุณท่านผู้ชม70คนเลยแมนฟ้าวฟ้าว ยิ่งฟ้าวยิ่งดีแมนแห้งฟ้าวแห้งดังไว้ ผมบอกว่าค่อยๆค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบผมบอกว่ามันเป็นความเชื่อสมัยโบราณและเราไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือถ้าใครมีความเชื่อเนี้ยคุณตัดออกได้เลย ไลฟ์แล้วไม่มีคนดูเลยมาถูกทางแล้วครับถ้าไลฟ์แล้วครั้งแรกครั้งสองมีคนดูนั่นคุณมาผิดทางแล้วครับทุกเพื่อนตาสายแบ็คใช่ครับสวัสดีค่ะจะได้เรื่องยังจะบอกแล้วไลฟ์ส่วนตัวได้ครับ ไลฟ์ส่วนตัวไปก่อนนะครับทักทายห้าวเมียนฟ้าว ฟ้าวฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวประสบความสำเร็จ พ่อแม่ยังถ่าอยู่ลูกยังถ่าอยู่ วันนี้ไลฟ์7 ชั่วโมงไลฟ์2 รอบสุดยอดเลยพี่เควินต้องฟ้าวฟ้าวเมียน พ่อกับแม่ยังถ่าอยู่คนอยู่บ้านยังถ่าอยู่ลูกยังถ่าอยู่ เมื่อใดแม่สิดังเมื่อใดแม่สิมีชื่อเสียง ลูกก็ถ่าอยู่มีลูกน้อยก็ถ่าอยู่ อย่างสินะ สวัสดีพี่ป๊อกวันด้วยนะครับ โอเคไหมทุกคนเก็ตไหมคีย์แพงนะเนี่ย คนติดตามไม่ถึงพันอย่าเอามาเป็นอุปสรรคฮะไลฟ์สดจาก Facebook จากแพลตฟอร์มสีฟ้าได้ยิ่งดี ขอบคุณค่ะที่บอกมาถูกทางใช่มาถูกทางแล้ว ใครไลฟ์สดมือใหม่ที่ไม่มีคนดูขอบคุณดอกกุหลาบครับใครไลฟ์สดมือใหม่ที่ไม่มีคนดูคุณมาถึงทางแล้วมาถึงทาง อีหลี มาถึงทางแล้ว เพราะถ้าไลฟ์สดอะไรอย่าลืมอ่านนะครับคืออะไรเนาะ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ผู้ลางคนติดตามอะไรกันละว่าเป็นยังครับก็สร้างเขาสวัสดีครับพี่หนึ่งฮะเกตครับเยี่ยมสวัสดีครับพี่จุกมาแล้วนะฮะ ผมบอกว่าต้องรีบทำ ต้องฝ่าวเฮ็ดฝ่าวเฮ็ดฝ่าวประสบความสำเร็จ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราไม่รู้เราต้องรีบทำและสิ่งที่เราทำในช่อง TikTok มันคือการสร้างมรดก วันแรกศูนย์คนสักครูใช่ สวัสดีครับคุณดีสวัสดีพี่บุ๋มครับ อ่านคอมเมนต์บอกท่านขออภัยเด้อดูไลฟ์สองครั้งเนี่ยเยี่ยมเลย ใช่ สวัสดีทุกคนนะพี่ต้นข้าวแม่ฮ่องสอน เนี่ยวันนี้ผมว่าจะออกมาไลฟ์แต่ก็คิดถึงทุกคน อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อ2ทุกคนพิมพ์มา รีบทำ ไม่ต้องรอพันกว่าแล้วแต่อะไร อ๋อไลฟ์ไปเรื่อยครับไลฟ์ไปเรื่อยๆดีครับพี่พงษ์ฮะมาตามหาเพื่อนในนี้ครับอ๋อ โอเคทุกคนวันนี้ไม่มีชั่วโมงแล้วเพื่อนนะขอบคุณครับครูยินดีฮะ อ่ะพี่มาจัดไปส้มตำจากพี่ก้าวนะครับจัดไปครับ ไลฟ์สดคนโอ้ยดีแล้วครับคนมาเบิ่งหาคนแม่ใส่ฉากหลังตอนไลฟ์ใส่ ทัก inbox เด้อมีคนถามเข้ามาเยอะมาก inbox แต่เมื่อคืนผมยังไม่ได้อ่านเลยทุกคนเพราะว่าวันนี้สอนทั้งวันเลย สอน private coaching ขนาด inbox ยังไม่มีเวลาอ่านเลย ใช่ไม่มีคนดูมันก็คือการฝึกทุกคนรีบๆทำ คุณอย่าเหนื่อยเอ้ยไม่ใช่คุณมันเหนื่อยได้นะแต่คุณอย่าท้อ ไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูคุณจะมาท้อทำไม คุณทำต่อไปครับสวัสดีพี่บุ๋มครับเฮ็ดต่อไป ขอบคุณพี่ก้าตามมงฮงมาแล้วครับผมตามมงฮงมาแล้วขอบคุณหลายๆฮะอยากสำเร็จแม่ต้องทำทุกวันนะ อ่ะต่อไป ขึ้นเร็ว ไม่รู้ว่าจะถึง40นาทีหรือเปล่า อยากทำจากไลฟ์เป็นแบบครูขาสอนโอเคพี่มดดำครูมดดำทาง inbox เด้อเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านคอมเมนต์ จะเป็นเหมือนครูอิทได้ทุกคนตั้งเป้าหมายเลยสวัสดีพี่ชุติมาฮะสวัสดีพี่น้อยฮะ ข้อ3ข้อนี้ขี่แพงใช่จากวันแรกคนดู1วันคนนี้30คนค่ะครูเยี่ยมเลยน้องต้าแม่จ้าทำทุกวันใช่คุณต้องทำทุกวัน มันน้อยแต่ก็ทำทุกวัน สวัสดีครับพี่ยุนอา เฮดซูมือขอบคุณตำบังฮงหลายๆครับผม อ่ะข้อ3คือความเชื่อเนี้ยที่คุณได้ยินมาสวัสดีพี่อ้อยอ้อยฮะ ความเชื่อที่คุณได้ยินมาเนี่ยอย่าทำตัวเป็นสังคมก้มหน้าหูย โอเคนะ มันเป็นคำแรง แต่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ก้มหน้าสวัสดีครับพี่นโมถ้าคุณไม่ก้มหน้าในยุคนี้ ใครจะรู้จักคุณ แม่นบอกฮะ แม่น แต่ก่อนนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ครับถ้าคุณไม่ก้มหน้าในยุคนี้ ไม่มีใครรู้จักคุณ พิมพ์มา ขี้แพงนะเนี่ย ใช่อย่าอาย อย่าทำตัวเป็นสังคมก้มหน้า ขอบคุณตามหงครับ ขอ156จานขอบคุณหลายๆครับ เข้าใจให้108 5 6ขอบคุณครับพี่ต้น ขอบคุณครับ ผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณไม่ก้มหน้าในยุคนี้แล้วมันจะไม่มียุคไหนอีกต่อไปแล้วนะครับ ก้มหน้าแล้วได้เงินเอาไหมอะ สวัสดีครับพ่อพัดครับ ก้มหน้า ก้มหน้าแล้วดังเอาไหมอะ ขอบคุณนะครับครูขอบคุณพี่ก้าวเช่นเดียวกันครับอยู่ชนอ๋ออยู่ชนสุดยอดครับใช่ ก้มหน้าแล้วมีคนรู้จักทั่วประเทศเอาไหมอะ ผมบอกเลยคนไหนที่ไม่ก้มหน้า ในยุคนี้นะ วันนี้แอดมิน2 คนอ๋อสุดยอดเลยครับเอาใช่สวัสดีครับพี่ก้องฮะ ใครที่ไม่ก้มหน้าในยุคนี้คุณเป็นคนที่แปลกประหลาดจากเพื่อนแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้ยินคนที่อะไรอ่ะ ใช่คุณต้องก้มหน้าฮะ แต่คุณต้องก้มให้เป็นเวลาเช่นข้ามถนนอะไรเงี้ยคุณอันนั้นก็ไม่ต้องก้มข้ามถนนตั้งใจหรือขับรถอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ต้องก้ม แต่ตอนที่คุณอยู่บ้าน หลังจากที่คุณเลิกจากงานประจำคุณต้องมาก้มหน้าทำคลิปดูไลฟ์สด ใน Tiktok ใช่มีการ ใช่แปลว่าเราต้องอบอุ่นแต่มักใช่ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ก้มหน้าตอนนี้นะ คุณจะไม่มีใครรู้จักใน Tiktok ใช่ ไม่มีใครรู้จักคุณจริงๆลงเอฟผิดป่ะครับเอฟอย่างเนาะ แล้วเวลาก้มหน้า อย่าก้มหน้าดู วิดีโอคนอื่น โอเคป่ะครับ ก้มหน้าคือก้มหน้าทำคลิปตัวเองก้มหน้าไลฟ์สดตัวเอง ใครที่ก้มหน้าแล้วไถฟีดคนอื่นไปเรื่อยๆคุณไม่มีทางโต คือพูดง่ายๆอ่ะ ทำคลิปจาก1มาเป็น2แล้วเยี่ยมเลยครับพี่หนูน้อยนุ่นหนุ่ย คุณต้องสร้างฮะคุณต้องเป็นคนสร้างสวัสดีครับพี่เบสเตอร์คุณต้องเป็นผู้สร้างสวัสดีน้องสุภาช่อง2ถ้าไม่มีคนถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้สร้าง คุณไถฟีดคนอื่นไปเรื่อยๆเข้ามาดูที่เข้าก้มหน้าอยู่นะ แต่ก้มหน้าดูคลิปของคนอื่น มันกะบ่ได้มันกะบ่ได้ มันบ่มีทางโตหรอกครับคุณต้องก้มหน้า ทำคอนเทนต์ เอาคลิปลงเอฟคืออย่างนอกคลิปเอฟลงเอฟคืออย่างงงสวัสดีครับพี่ชัยไลฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนพิมพ์มาก้มหน้าทำคอนเทนต์ ใช่ข้อ3แล้วน้องสุวันนี้จะลงก่อน5 ทุ่ม ใช่พี่อุ้มเสื้อมาแล้วเด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ขึ้นกล้องให้ วันนี้ผมบอกเลยขนาดผมปวดหัวมากเลยตอนเนี้ยตัวร้อน เนี่ยตัวร้อนจริง เพราะ ไปสอนลูกศิษย์ VIP เรียน TikTok วันนี้ตั้งแต่บ่าย 3จนถึง3 ทุ่มกว่า แล้วก็จบเสร็จปุ๊บก็มาทำสไลด์ก็รีบมาเลย ใช่คุณก้มหน้าทำคอนเทนต์เพราะฉะนั้นอย่ามีข้ออ้าง เนี่ยผมบอกเลยตอนแรกจะคิดว่าจะไหวไหม แต่ก็โอเคมาสักแป๊บหนึ่ง อยากให้ทุกคนไปไวๆ เนี่ยเดี๋ยวจะลงก่อน5 ทุ่ม ขอบคุณครับพี่วิ ใช่คุณต้องก้มหน้าทำคอนเทนต์ขอบคุณครับพี่เอกฮะ มันถึงจะโตใน TikTok ไม่ฉะนั้นไม่โตฮะไม่โต เล่นเล่นเฟซไถฟีดดูของคนอื่นไปไม่โต ขอบคุณครับพี่เก๋ ใช่ขนาดคนที่ทัก inbox มาวันนี้ผมยังไม่ได้อ่านเยอะเลย พักผ่อนหลายๆด้วยคู่ขอบคุณครับผม เพราะฉะนั้นเอาละสรุป3ข้อ นะครับกินน้ำเยอะขอบคุณหลายๆครับผมเอา ใช่ก้มหน้าทำคอนเทนต์ครับ ก้มหน้าทำคอนเทนต์สวัสดีทุก สรุปค่ะสรุปแคปจอด่วนๆนะฮะกินยาน้อยค่ะครูขอบคุณครับผมแคปจอด่วนๆทุกคน นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็มีแรงเหมือนเดิม ตื่นมาพรุ่งนี้ก็มีแรงเหมือนเดิมแคปจอ ไลฟ์4 ทุ่มลง5 ทุ่ม ไลฟ์4 ทุ่มลง5 ทุ่มวันนี้นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ อยากมีคนติดตามทำยังไงครับครูทำคอนเทนต์แล้วก็มาที่นี่ทุกวันสวัสดีครับพี่นิ้วก้อยนะฮะ เอาละทุกคน วันนี้ สรุป เยี่ยม สรุปนะฮะ3ความเชื่อผิดๆที่ฉุดรั้งชีวิต <laughs> หัวรอบออก หัวรอบออกนะฮะโอเค นะฮะ3ความเชื่อผิดๆที่ฉุดรั้งชีวิตไม่ให้โตใน TikTok ครับ1อย่ามีความทะเยอทะยาน2ค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบ3อย่าทำตัวเป็นสังคมก้มหน้าคุณเอาความเชื่อเหล่านี้ออกจากหัวไปให้หมด แล้วคุณจะโตใน TikTok คุณจะมีกำลังใจทุกคนจะมีพลังในการทำ TikTok สวัสดีครับพี่บิวตี้ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนี้ไปไว นะครับ โอเคทุกคนนะครับสวัสดีครับพี่เบเตอร์ให้คนติดตามเพจอย่างไรครับทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพครับ พรุ่งนี้ขอบคุณท่านผู้ชมเกือบ100 คนพรุ่งนี้ทุกคนผมมีไลฟ์สดในห้อง พักผ่อนบ้างนะครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้ทุ่ม 1เด้อผมมีไลฟ์สด ที่ห้องใครอ่ะ ครูแอนนา ใครรู้จักครูแอนนาเอ้ยใครที่ไม่รู้จักขอมือหน่อย ใครที่ไม่รู้จักครูแอนนาพรุ่งนี้จะขึ้นไลฟ์สดในห้องครูแอนนานะครับเป็นไลฟ์3 คน1 ทุ่มฮะ1 ทุ่มมื้ออื่นเด้อ ผมต้องรีบพักผ่อน ใครที่ไม่รู้จักห้องครูแอนนาโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปบอกช่องครูแอนนาเด้อ โอเค เดี๋ยวนะ แอนนาเหรอ อยู่ใส่เนาะ โอเคหาไม่เห็นเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะทำคลิปบอกว่าจะไลฟ์สดที่ห้องไหน นะฮะโอเคครูแอนนาครู TikTok นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดสามคนกับใครอีกคนหนึ่งไม่รู้นะฮะโอเคโอเคแม่เห็นลูกอยู่ในห้องอยู่จ้าโอเคครับแม่ ขอบคุณครับพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแต่ว่าผมจะทำคลิปแจ้งล่วงหน้าอยู่ว่า ห้องครูแอนนาคือห้องไหนอะไรเงี้ยอุบลราชธานีด้วยครับโอเคครับผมทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้เจอกันเป็นการ ขึ้นไลฟ์สดคู่ เป็นการขึ้นไลฟ์สดคู่3คน แต่วันนี้คือผมอ่ะสอนลูกศิษย์ TikTok เป็นเจอตัวตั้งแต่บ่าย 3ถึง3 ทุ่มกว่า ที่อุบลสวัสดีครับพี่นก ขอบคุณค่ะยังทันพอดีสรุปโอเคฮะ โอเคทุกคนพรุ่งนี้เจอกัน ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งด้วยมืออื่น ฝากแซ่น้ำนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทั้ง60คนอยู่นะครับ ในหัวข้อ ทำ TikTok ยังไงให้โตไว เอิญมูมาหลายๆ มืออื่นเด้อมืออื่น แมนคุยนาทีวีค่ะโอเคทุกคนวันนี้ขอตัวลาลงแล้วนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อหลับในอ้อมกอดจักรวาล หลับในอู่ทะเลบุญเด้อครับเด้อคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จมื้อนี้ผมคุยดีขอตัวลาลงไปแล้วนะฮะเพราะว่าจะรีบพักผ่อนเดี๋ยวไปกินยานะครับผมแล้วก็รีบนอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาชมรับไลฟ์สดของผมนะครับผมขอให้ทุกคนมีผู้ติดตามหลายๆ มีผู้ติดตามหลายๆมีคนติดตามเป็นพันเป็นหมื่นใน TikTok นะครับเด้อนะครับวันนี้ขอตัวลาลงไปแล้วเดี๋ยวพอกันมื้ออื่นทุ่มหนึ่งแล้วครับเด้อนะฮะ โอเค รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ <laughs> สวัสดีครับพอกันมือว่ายังดอกเตือนสามารถก็หายดีนะครับมันเป็นอาการปวดหัวตัวร้อนเฉยๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับฝันดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถึง40 นาทีไหมเนี่ย